วิธีลบลายน้ำในแอป InShot แบบไม่ต้องดูโฆษณา หรือสมัครเป็นสมาชิก มันทำง่ายนิดเดียวเองค่ะ ไปที่แอปนะคะ ไปที่วิดีโอค่ะ จากนั้นเลือกวิดีโอที่เราต้องการ ค่ะ ก็จะเห็นลายน้ำ InShot ใช่ไหมคะ ถ้าเราต้องการลบแบบไม่ต้องดูโฆษณา หรือต้องสมัครเป็นสมาชิกให้เราออกจากหน้าแอปนี้ไปก่อนค่ะ จากนั้นเข้าไปปิด Wi-Fi หรือว่าอินเทอร์เน็ตของคุณค่ะ แล้วเราก็เข้ามาในแอป InShot ใหม่ค่ะ พอเข้ามาแล้ว เราก็ทำการเลือกวิดีโอที่เราต้องการใหม่อีกครั้งค่ะ และเราก็จะเห็นลายน้ำขึ้นมาอีกใช่ไหมคะ ให้เรากดจิ้มลบฟรีไปเลยค่ะ หนึ่งครั้ง ค่ะ แล้วเราก็จะเห็นว่าจะไม่มีลายน้ำข้างล่างขวามือแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ จากนั้นเราก็กดบันทึกวิดีโอของเราได้เลย ค่ะ วิธีการลบลายน้ำแบบไม่ต้องดูโฆษณา หรือว่าสมัครเป็นสมาชิก มันทำได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ไปเปิดอินเทอร์เน็ตของเรากลับมาเหมือนเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ